สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับนะครับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย vip นะครับงวดประจำวันที่ แปด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นแนวทางของวันเสาร์นะครับผมเนาะก็รอบปกตินั้นหยุดนะครับเมื่อวานนี้รอบ วี ไอ พี ของเรานะครับพี่ๆมาแค่เลขเด่นในรอบเช้านะครับ น้องแนวทางก็สลับกันเหมือนเดิมนะครับเช้าออกบ่ายบ่ายออกเช้านะครับ นะครับผมผลที่ออกรอบเช้านะครับสี่ห้าศูนย์กับห้าเจ็ดนะครับ สี่ห้าศูนย์กับห้าเจ็ดของเรานะครับใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ห้าศูนย์เนาะนะครับ จะได้รูดตัวผิดนะครับผม ส่วนในรอบบ่ายเด่นสี่กับศูนย์เหมือนกันนะครับรูดศูนย์ผลที่ออกสามหกเก้า สามศูนย์เอสามหกนะครับพี่ๆในรอบนี้ก็อุตส่าห์เน้นสามเนาะนะครับศูนย์ สาม สี่ สามออกสามหก ไหนพี่ๆดูหกเก้านะครับ ผมไปเน้นรอบเช้า แล้วห้าศูนย์นะครับในพี่ๆดู น่าเสียดายนะครับแนวทางสลับกันเช้าบ่ายนะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็อาจจะมีเสียงฝนรบกวนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆตอนนี้ที่ระยองเนาะผมก็ ฝนตกนะครับตอนนี้ฝนตกเนาะผมทำคลิปไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ในรอบเช้านะครับ ในรอบเช้านี้ผมได้นะครับ สายวิ่งผมให้ไปที่เลขห้านะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขเก้า เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าสอง ห้าเก้านะครับผม เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่ห้าเก้าเจ็ดนะครับ วันนี้คือนิเคอิเช้า vip นะครับ เก้าเจ็ด ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆ ในรอบบ่ายนี้ผมให้วิ่งนะครับให้วิ่งไปที่แปดนะครับผม สายรูดให้ไปที่เลขสี่นะครับ ให้ไปที่เลขสี่ สี่สาม สี่หก สี่เก้า แปดสาม แปดหก แปดเก้า นะครับเม็ดเดียวให้ไปที่ แปดสี่เก้านะครับ ตัวเน้นก็ ตัวเน้นก็จะเป็น สี่เก้า สี่หก แล้วก็แปดสามนะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย vip นะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก่อนออกไปนะครับพี่ท่านใดนะครับพี่ๆสมาชิกเนาะนะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับมีบ้านเก่าอยู่แล้วดวงอาจจะไม่เฮงไม่ปังนะครับก็อยากเปลี่ยนบ้านใหม่ท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านนะครับน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับเนาะก็เป็นบ้านแอดมินของบอลองนะครับผมเข้าไปทักทายสอบถามก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับผมโชคดีกันทุกคนนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับฝนตกด้วยเนาะใครออกกะทำงานก็กะดึกก็นอนหลับฝันดีก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ